ครับ ตายายสายลุย เข้าป่าอีกแล้วพี่น้อง นี่ มาเบิ่ง เดินมาไกลเติบแล้ว
คือนั่งท่าสบายแท้วะ
นั่งแคดเห็ดนี่
โอ้ ว้าด ปัดปัดปัด ดู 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 โอ้ย เอางัดทั้งงัดเลย นั่น โอ้ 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 วันนี้หมานแล้วเด้อจ้า วันนี้ตายายมาแต่เช้าเนาะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเด้อพี่น้อง
คนหลาย
วันนี้คนหลายหลาย เห็ดก็เชิงออกห่างๆ แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เริ่มสิบานสิหยังแล้ว
ดู ดู นี่ โอ้ นี่เห็นไหม งามๆ เลยจ้า เปิด เว้ย คักเนาะ หมานๆ เลยพี่น้องเอ้ย ดูดู หยุ่มเดียว หมู่เดียวได้นี่ หาต่อ หาต่อ เจอแล้วบ่ ไหน ไหน โอ้ย งามเลย โอ้ย งาม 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 งาม
เขาจ่งไว้ให้
โอ้ย เขาจ่งไว้ให้เด้อนี่ เหลือตาเขา หรือเขาจ่งไว้ให้นี่แหละ
มันจะเป็นของเรา
เออ อันไหนเป็นของเรา มันก็เป็นของเรา นี่ งามงามเลยพี่น้อง
เก็บเห็ดมื้อนี้สะอาดมาก
สะอาดสะอาด นี่ วันนี้ได้ นี่ ได้ละจ้า วันนี้เนาะ ยังถ่ายให้ดูเด้อ นั่น อีกดอกหนึ่ง เอา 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 เก็บเลย ตาไหม โอ้
นี่ดอกหนึ่ง
เออ ว้า ตาไหมตาดีคันเด้อ ยายบุญคือแลบ่เห็นวะ
โอ้
เออ เขี่ยหลุดเลย อย่างนั้น ยายบุญต้องเขี่ยหาเด้อจ้า ว้าว สุดยอด ป๊าด ดูเท้าเห็ดเพิ่น โอ้ นอนเก็บเลยเนาะ
เป็นเทคนิค
โอ้ เป็นเทคนิค เออ เออ ดู เก็บเห็ดตามสบายเลยวันนี้พี่น้องเอ้ย ดูอะ เพราะว่าเห็ดไม่มีดอกบานเนาะ มีแต่ดอกตุ้ม
ๆ ดอกบานก็มี
<laughs> ดอกบานก็มี แต่ว่าหายาก ก็เลยเอาแต่ดอกตุ้มๆ ไว้ก่อน นี่หรือเปล่าดอกนี่ เดี๋ยวเข้าไปดู
อยู่ไหน
นี่ อยู่อย่างนี้แหละ บัดจะเห็น อย่างนี้แหละจ้า